สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของรถยนต์ยี่ห้อที่เรียกได้ว่าแบบเป็น elite ของ elite เลยดีกว่านะ เป็นรถยนต์ที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับไฮเปอร์คาร์เลยทุกคนนั่นก็คือ Bugatti นั่นเองนะครับ Bugatti เนี่ยนะครับผมหลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบ high-end สุดๆเลยถูกไหมแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยคือการใช้เครื่อง สิบหก สูบนะครับผมก็คือเอา แปด สูบมารวมกับ แปด สูบนะครับกลายเป็น สิบหก สูบไปเลยนะ แรงม้านี่ก็ระดับพันแรงม้าขึ้นอยู่แล้วนะ และล่าสุดนี้เองเนี่ยทาง Bugatti ก็ได้มีการเปิดตัวรุ่นใหม่ออกมานะครับผมซึ่ง limited มากๆเลยนะครับ จะผลิตออกมาเพียง เก้าสิบเก้า คันเท่านั้น และคนไทยเองเนี่ยก็มีคนซื้อด้วยนะครับ นั่นก็คือคุณคิมพรประภาที่ราคามาไทยเนี่ยรวมทุกอย่างแล้วเนี่ยน่าจะสูงไปเฉียดถึงระดับ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านเลย แพงมากๆนะครับ รถคันนี้เนี่ยถามว่าความคุ้มอยู่ที่ไหน ความคุ้มมันคือความเป็นศิลปะของมันแล้วล่ะ มันไม่ได้เป็นแค่รถโอ้ที่เน้นแรงนะ รถแบบนี้เนี่ยมันคือศิลปะ มันคือรถที่เป็นรถประวัติศาสตร์นะครับผมซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ราคาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามัน limited สุดๆไง มีแค่ หนึ่งร้อย คันเท่านั้นเอง เศรษฐีรอบโลกเนี่ยก็ต่างอยากจะครอบครองมันนะครับ และเจ้ารุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมก็เป็น Bugatti ที่เปิดประทุนด้วยนะ ก็คือเหมือนเอาตัวของชีรอนเนี่ยมาดีไซน์ใหม่แล้วก็ทำการเปิดประทุนให้มันล้นออกมาซะ ขับตากลมชิวๆนะครับ รุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า Bugatti Mistral นะครับผมหรือว่า Bugatti ดับเบิลยู สิบหก Mistral Roadster นะครับ รถคันนี้เองได้แรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับผมในรูปแบบของการเปิดประทุนเนี่ยมาจาก Bugatti Type ห้าสิบเจ็ด Grand Late ในรุ่นคลาสสิกของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ นะครับผมกำลังแรงม้าของรถคันนี้เนี่ยนะครับก็ระดับเดียวกับ Bugatti คันอื่นๆเลยนั่นก็คือ หนึ่งพันหกร้อย แรงม้านะครับแรงมากๆเลย ซึ่งถ้าถามว่าทำไมเลขตัวนี้มันคุ้นๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Bugatti Mistral เนี่ยนะครับผมก็ใช้ขุมพลังตัวเดียวกับ Chiron Super Sport สามร้อย Plus นะครับที่ทำสถิติโลกเอาไว้ที่ความเร็ว สี่ร้อยเก้าสิบจุดสี่แปดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงปี สองพันสิบเก้า มาแล้วด้วยนะครับก็เท่ากับว่าพอเปิดออกมาเนี่ยการจะตั้งเป้าหมายของมันอ่ะก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับมันก็คือการเป็นรถเปิดประทุนที่เร็วที่สุดในโลกก่อนหน้านี้เองเนี่ยตำนานก่อนหน้านี้ที่ครองบัลลังก์มากว่า สิบ ปีอ่ะก็คือ Bugatti Veyron เหมือนกันนะครับผมเป็น Veyron สิบหกจุดสี่ Grand Sport Vitesse เราลองมายนโฉมความงามของมันกันหน่อยดีกว่านะครับคือพูดกันตรงๆเลยอ่ะแรงก็แรงไปสิแต่สิ่งที่เด่นที่สุดของรถคันนี้มันคือดีไซน์มันคือความ grand ของมันมันคือความเป็นประวัติศาสตร์ของหน้าประวัติศาสตร์ของวงการรถยนต์เลยนะครับมันสวยมากๆจริงๆนะมันดูทั้งล้ำแล้วก็ดูแบบเป็นงานศิลปะด้วยอ่ะคือไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นงานอวกาศอย่างเดียวแค่ไฟท้ายเนี่ยก็โคตรเท่แล้วนะครับราคาจริงๆเนี่ยถ้าแบบอ่ะยังไม่รวมภาษีไม่มาไทยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณห้าล้านยูโรนะครับตีเป็นเงินไทยก็ ราวๆร้อยไปปลายๆอ่ะเกือบจะสองร้อยล้านนะฮะรวมภาษีที่เขาคำนวณมาในช่อง pb supercar เนี่ยก็เขียนไว้เลยว่าราคาเนี่ยมาไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสี่สิบล้านเลยนะครับและนี่ก็คือข้อมูลของ Bugatti Mistral ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนเกี่ยวกับวงการรถยนต์อีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ